คุณผู้ชมฮะพอดีผมมาเจอบ้านไม้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันสวยงามมากๆเลย นะฮะน่าจะเป็นบ้านน็อกดาวน์ครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมแล้วกันนะฮะ ว่าอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คิดอย่างไรถึงได้ปลูกบ้านสไตล์แบบนี้นะครับ
22 บาท โอ้ยให้ไปตั้ง100นึงยังไม่พอไงเนี่ย
โอเคคุณผู้ชมวันนี้คุณพี่ก็ใจดีนะฮะพาเราเข้าขึ้นไปชม บนบ้านนะฮะ โอ้ยร้อนจริง ร้อน
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ต้องแบบต่อชานหน้าบ้านไปอีก
ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องทำนี่ไงคะ
อ๋อโอ้โหบ้านข้างในสวยมาก
ทำคุมบันไดอ่ะ
ยังไงนะพี่เดี๋ยวก็จะต้องต่อ
มันจะต้อง ใช่ต่อที่แบบคุมบันไดเป็นหลังคาคุมบันไดยื่นลงไป
อ๋อเป็นซุ้มแบบว่าคุมบันไดตรงนี้ด้วย
ใช่มันต้องคุมบันไดใช่ไม่งั้นเดี๋ยวบันไดมันเสีย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
เดี๋ยวเราเข้าไป
อันนี้จะเป็นห้องโถง
อันนี้เป็นห้องโถงใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ อันนี้จะเป็นห้องนอน
เราเรียกว่าเป็นห้องรับแขก อันนี้ห้องนอนเนี่ยขออนุญาตดูห้องนอน
เนี่ยก็เลย
พี่เดินเข้าไปได้เลย
อันนี้ก็จะเปิดตรงนี้ได้
อ๋อ โอ
มันก็เปิด้ได้หมด
อันนี้ก็จะเปิดแบบว่าชมวิว
ใช่
วัดบางปะหมอนะฮะ
จะ
สวย
บางสะพาน
อืม
ประตูไม่ได้ปิด อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำของป้าถ้ามาตรฐานของเขาอะมันจะอยู่แค่ประมาณเมตรครึ่งเอง
ครับ
แต่นี่เราให้กับ3
อ๋ออันนี้คือ
เมตรไง เราต้องการฟ้าง
อ๋อ
ถ้ามาตรฐานเขาที่อันนี้ยังห้องน้ำไม่ได้ทำ
ก็คือยังไม่ได้ทำนะครับ
เราสร้างก่อน
แล้วก็มาทะลุมาห้องนี้ได้ด้วย
ใช่ห้องครัว
อ๋อโซนนี้จะเป็นห้องครัว
ใช่อันนี้มันก็จะเป็นประตูปิดประตูห้องน้ำจะเข้าได้ฝั่งทาง ห้องนอน
อ๋อ อ๋อประตูก็จะเป็นบานสไลด์นะ
จากสไลด์
โอ้ลมเย็นนะลมเย็นมากเลย
ใช่ลมเย็นมาก
เออใช่ใช่ใช่ มาอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นห้องอะไรนะพี่
ว่า ห้องนอน
อันนี้ก็เป็นห้องนอน
จ้ะห้องนอนสองห้อง
อ๋อเป็นสองห้องนอน
ใช่
หนึ่งห้องน้ำ
ใช่
อันนี้ห้องนี้ก็ประมาณเท่าไหร่3 เมตรป่ะ
3 เมตร 50อ่ะ
3 เมตร 50
เราจะทำ3 เมตร 50หมดเลยเพราะว่าถ้า3 เมตรมันจะเล็กหน่อย
อ๋อก็คือเป็น
ใช่แค่ไว้เตียงก็เต็มแล้ว3 เมตร
อ๋อห้องนอน3 เมตร 50สองห้องนอน อ๋อ
อันนี้ไม้ก็แล้วแต่เราอะถ้าเราจะเลือกเป็นไม้แต่นี่พี่เลือกเป็น
ครับ
ฝ้าไงข้างฝาทาสี
อ๋อข้างบนฝ้านี่ก็คือเป็นไม้หมดเลย
อันนี้เป็นไม้ใช่ อันนี้คือข้างอะมันก็จะเป็นไม้แต่ว่าเราไม่เอาอะเราก็ขอเราขอเป็นฝ้าเพื่อทาสี
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ จะเอาเป็นแบบไม้อย่างนั้นก็ได้ไงเพราะเราว่าถ้าไม้อย่างเงี้ยมันจะทึบไงพอมองแล้วมันจะมืดไปหมด
อ๋อมันจะมองสีมันจะไม่สว่าง
ใช่มันจะมืดไปหมด
ก็เลยให้ใช้เป็น
ก็เนี่ยเหมือนตีนล่างอะเพราะเราทำแค่ครึ่งเดียวไง ถ้าเราจะเอาแบบตีนล่างขึ้นไปหมดนี้มันก็จะเป็นสีนี้หมดเลยนะเป็นไม้
อืม
มันก็จะทึบไง
อืม
เราก็เลยเอาฝ้าคือแค่ครึ่งนึง
อืมต้องเป็นคนรักบ้านไม้นะ แสดงว่าพี่ชอบบ้านไม้
แฟนพี่ชอบใช่
แฟนชอบ อืม อันนี้โคมไฟนี่เรามาเติมต่างหากหรือว่า
ใช่อันนี้เราซื้อมาให้ทางช่างเขาใส่อะ
อ๋อ
อันนี้โคมไฟมันก็เป็นแบบพวกไอเนี่ยตัวแมลงอ่ะการตัวแมลง มันเป็นไฟสามมิติอ่ะสามสี
อืม
มันสีมันแบบเช็ดได้อะไรได้อะไรเงี้ยไม่ถลอกค่ะ
เออ เออใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นบาร์
ใช่เขาจะทำแบบนั่งกินกาแฟตอนเช้า
อ่า อากาศเย็นดีนะ
ตอนเช้าเช้าอากาศดีมากกับตอนเย็นอ่ะ
นะฮะ
โอ้ลมมัน
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือว่าอยู่ที่ไหนมันก็ร้อนนะ
ใช่ร้อน
เพราะมัน <laughs> เพราะว่ามันหน้าร้อนนะครับ
ใต้ถุนแล้วมันจะเย็นว่าลมมันเข้า
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นใต้ถุนมันจะเย็น
แต่ตอนเย็นอ่ะนั่งโหสบายเย็นลม
อืมแบบชานนอกชานบริเวณเนี้ยนะ
ใช่ เช้าเช้าเย็นเย็น
อืม
ทุกวันมันก็ที่ไหนก็เหมือนกันอ่ะนะมันก็ร้อนมันปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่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 
ที่อื่นเขาเป็นปูนหมดอ่ะจ้ะมีหลังนี้เป็นไม้อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเด่น
อืม
ตรงบ้านไม้
ในอนาคตก็จะเปิดข้าวแกง
ใช่ว่าจะเปิด
เออว่าจะนะคุณผู้ชมก็แปลว่าถ้าเกิดคุณพี่เขาเปิดข้าวแกงก็ใครมาเที่ยววัด อะไรนะวัดบางนมโค หรือว่ามาวัดบางปะหมอเนี่ยวัดมากราบหลวงพ่อสุนเนี่ย ก็มาอุดหนุนได้นะฮะ บ้านไม้เนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำน้อย นะฮะบรรยากาศดีครับ ถ้าพี่เขาเปิดนะถ้าไม่ได้เปิดก็
ต้องให้เสร็จก่อน
<laughs> ต้องรอให้เสร็จก่อนนะ ถ้าไม่เปิดก็ไปทานที่อื่นแล้วกันถ้าเปิดก็แวะมาอุดหนุนกันนะ ก็คือด้านล่างได้ถุนนี่ใช่ปะ
ใช่
จัดโซนนะวางโต๊ะวางอะไร
ใช่ เดี๋ยวมันมีต้นไม้มันก็ร่มรื่น
อืม อืม
ต้นไม้มันยังไม่โตไม่อะไร
ครับครับ
มันต้องจัดอีกเยอะค่ะมันจะต้องเป็น จัดเป็นบัตรส่วนย่อม
เออใช่ใช่ใช่
นี่มันยังแบบเดี๋ยวเขาเสร็จก่ออิฐเทพื้นเสร็จเขาก็จะมาทำรั้วไง
อ๋อก็จะทำรั้วเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะล้อมรั้วไง
อื หลังนี้พี่คิดว่าน่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ตอนนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่เอาเฉพาะตัวโครงบ้านก่อนอะตัวโครงบ้านไม้หรือที่เราซื้อจากร้านน็อกดาวน์เนี่ย
830,000
830,000นะครับ
ใช่
จริงๆแล้ว รวมต้นเสาที่เราต่อมาข้างล่างด้วยไหม ต้นเสามันก็ไม่กี่บาทแล้วนะ
ไม่ ไม่มา
อืม
ไม่รวมไม่รวมนี่เสาเราต้องซื้อเตรียมไว้ให้เขา
เออเออ
อันนี้เฉพาะตัวบ้านอย่างเดียวอะแต่ถ้าเป็นที่อื่นอะเขาจะเสียค่ายกด้วยนะ
เอาจริงๆนะพี่ เอาเหรอ
ใช่ค่ะที่ไหนก็แล้วแต่มันต้องเสียค่ายก
เออเออ และอันเนี้ย
อันนี้ไม่เสียค่ะเพราะมันใกล้ไงใช่เขายกให้ฟรี
ไม่เสีย มันใกล้ใช่ไหม อืม ก็คือว่าถ้าใครมีที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ จะปลูกบ้านเนี่ยจะสร้างบ้านถ้าเกิดเอาบ้านนอกดาวน์บ้านไม้แบบเนี้ยก็ใช้เงินไม่ถึงล้านบาท
ไม่ถึง
เนาะ
ใช่มันอยู่ที่เราอะถ้าเราจะสร้างแบบใหญ่แค่ไหนตามเต็มพื้นที่เราเขาก็ทำไม่ได้นะใช่
ครับ โอ้อันนี้ของพี่พื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่
80กว่าตาราง
80กว่าตาราง ก็ถือว่าใหญ่นะถือว่าใหญ่นะ เพราะว่ามัน
อันนี้บ้านมันเจ็ดบ้านมันเท่าไหร่นะ97ยาวอ่ะ11ลึก7
อ๋อยาว 11เมตร
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันคือมันมีนอกชานด้วยไง
ใช่
ถ้าไม่มีนอกชานด้วยเนี่ยบ้านในตัวบ้านจะใหญ่มากเลยนะ
ใช่
เออ
แล้วเราไม่ทำนอกชานแต่เราว่าทำนอกชานมันก็นั่งอะนะเย็นๆนั่งกินนู่น
ครับครับ ไม้เนี่ยโดยทั่วๆไปไม้เนี่ยใช้ไม้อะไรเป็นหลักครับ
ถ้าบางที่ถ้าเขาไม่เลือกเขาก็เหมือนใช้ไม้ผสมอะแต่นี่แบบว่าเราเลือกให้เจาะจงให้เขาแบบ
ครับ อ๋ออันนี้คือพี่ก็แบบว่า fix ไปด้วยว่า จะต้องเป็นไม้
ใช่ไม้แดงไม้แข็งอะไรเขาจะแนะนำให้เลยไง
เนื้อแข็งไม้แดง
เพราะว่ามันแต่ว่ามีเพื่อน
อ๋อ มันราคามันก็จะ up อีก
ไม่ไม่ไม่อะพี่ว่ามันอยู่แค่ที่ความกว้างความพื้นที่มันอยู่ที่ความกว้างที่เราออกแบบไงว่าเราจะเอากี่ห้องเอาห้องกว้างเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าถ้าจริงมาตรฐานเขาจริงๆอะมันแค่3 เมตรเองแต่ละห้องอะ
อืม เราก็เพิ่มไปเป็น3.50 เมตรไป
ใช่เราก็จะเพิ่มใหญ่ขึ้น
ครับ อืม ก็ถือว่าราคาก็ ถ้าวางแผนดีๆแบบคนอยากมีบ้านนะใช้เงินไม่ถึง 1 ล้านนะ
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ยกสูงใช่ไหม
ครับครับ
เราเป็นยกพื้นที่เนี่ยเราเข้าก็ขนเข้ามาอยู่ได้เลย
เออเนาะ เออใช่ใช่ใช่
ใช่แต่นี่คือเราต้องการแบบว่า
ใช้พื้นที่ใช้สอยด้านล่างด้วย
เขาใช่เหมือนคนเขาบอกนะว่าเขาซื้อแล้วเคยมาปลูกแบบต่ำๆเงี้ยแล้วใต้ถุนเนี้ยเขาก็จะทำอะไรไม่ได้เลยป่ะมันก็เสียพื้นที่เสียประโยชน์ไง
อ่า ครับ อ๋อมันเสียประโยชน์ เออใช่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 
ใช่ที่เรามาช้าหน่อยเพราะว่ามันมาเพิ่มเพราะว่าเราต้องการยกสูงอะก็คือต้องการใต้ถุนไงเอาไว้ทำอะไรได้ทำเพื่ออนาคตเราไว้ทำกั้นห้องอะไรได้อีกใช่ปะล่ะ
อืม อืม ถ้าเราไม่ยกสูงบันไดส่วนนี้เราก็ไม่ต้องใช้ด้วย
ใช่มันก็จะเป็นบันไดแค่
เออมันก็จะประหยัดไปอีก
3-5ขั้นอะไรเงี้ยแล้วแต่เรา
เออเออเออใช่ใช่ใช่มันก็ประหยัดไปอีก
ใช่มันก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยคือเข้าวางตั้งก็เข้าอยู่ได้เลย
เออ เออใช่ใช่
ล้อมรั้วแค่นั้นไม่ต้องเทพื้นใช่ปะล่ะจริงปะ
ใช่ใช่ใช่พี่
เออแต่นี่คือเราต้องการใต้ถุนไว้นั่งเล่นอะไรต่ออะไร ไว้อนาคตเราเพราะมันนั้นเราก็จะเสียเนี่ยอย่างตะละ80เนี่ยเราก็จะเสียเนี่ยเห็นปะถ้าเป็นพื้นต่ำนะเราก็จะเสียไปเลยเห็นปะล่ะ
อืม ครับ ครับ เออใช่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 
ใช่ไหม คนก็ถึงที่บอกว่าเวลาปลูกเขาบอกให้ยกสูงดีกว่ามันจะเราจะได้ทั้งข้างล่างข้างบน
แต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่น้ำไม่ท่วมหรอก
ไม่ท่วม
เพราะว่ามันท่วมแค่ฝั่งนู้น
ใช่มันไม่ท่วม
เพราะตรงเนี้ยมันท่วมมาไม่ถึง
อืม
เออ
อย่างเงี้ยถ้าเขาจัดดีๆหน่อยๆมันก็เหมือนเป็นบ่อบัวแล้วถ้ามีคนแบบมาอยู่เต็มอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยมีคนซื้อที่เต็ม
ใช่ใช่ใช่ เออแต่อนาคตก็คงถมหมดแหละ
ใช่
เออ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 
อนาคตเจ้าของเขาว่าจะสร้างเป็นรีสอร์ท
เอาเหรอ
ใช่ เขาจะทำเป็นแบบรีสอร์ทพวกแบบ
อืม
รีสอร์ทคนแบบที่แบบมาอยู่แบบดีๆอะไรเงี้ย
ขอบคุณพี่อูนะฮะวันนี้แบ่งปันความรู้ถ้าเกิดในอนาคตพี่อูได้ขายของจริงใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็แวะมาอุดหนุนพี่อูได้
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับพี่อูสวัสดีครับ อันนี้ด้านข้างบ้านนะคุณผู้ชม ก็ถือว่าหลังใหญ่นะพื้นที่ใช้สอยเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำข้างล่างเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหได้พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยนะ
หูหลบเจ็บแก้วข้าง ข้างเขาเรียก อ๋อ เราก็แข่งก็บอกได้ผมไม่ถึงน้ำอีก
คือไม่ใช่
เข้าเข้ามาหลายคนแล้วนะเนี่ย
เหรอ
คือไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ว่าเวลาเรามีให้เขาไม่ได้
ใช่
อ๋อ
เข้า
เพราะเราก็มี
เข้ามา
ทำ
งานของเรา
ติดต่อหลาย
อาชีพประจำอะไรอะช่าง
เจ้าแล้ว
ใช่ก็ขายไก่ย่าง
ขายไก่ย่างขายอยู่ตรงไหนครับช่าง
แยกมันกึ่งวัดพระขาว
แยกบ้านกึงก็คือตรงป้ายวัดพระขาวใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อเอาเป็นว่าถ้าใครอยากกินไก่ย่างก็ ข้างทางเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ตามหาช่าง
เหรอ
ต้องไปอันนี้ก่อนนะ
อ๋อคือเข้ามาที่เนี่ยมาติดต่อช่างเหรอ
ใช่ใช่ คือก็จะเข้ามาหาช่าง
แสดงว่าอาชีพช่างนี้ มันหายากใช่ไหม
หายากแล้วก็ตอนนี้ช่างแพง
เออจริงๆนะ เออใช่ใช่
ช่างแพงด้วย
ช่างหายากจริง
ช่างหายากด้วย บางทีคนเขาก็มีงานก็เลย
แล้วยังไงแล้วยังไงจะเป็นช่างได้ไงนะไปเรียนรู้มาจากไหนนะคือขายไก่ย่าง
เนี่ยแล้วเขาเล่นตัวแล้วเขาเล่นตัว
ฮะ
เออ
อ๋อ
มากเลยต้องรอคิดว่าครึ่งวันอ่ะ
ก็ ปู่ย่าตายายก็คือทำก่อสร้างกันมาก่อน
อ๋อ
ก็เลยศึกษามาเรื่อย
อันนี้คือแสดงว่ารักกันจริงถึงมาทำให้กันไหมเนี่ย
ๆอ๋อรักกันจริงรักกันจริง
รักกันจริง <laughs> ต้องสนิทกันแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ในนามอะไรนะ ช่วยจ้างด้วยช่วยด้วยอ่ะ
เราจ้างด้วยช่วยด้วย
ในนามแบบว่าจ้างด้วยช่วยด้วย
จะบอกคุณผู้ชมว่าอุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
คือเจ้าของบ้านเลี้ยงดี
คือเจ้าของบ้านแบบใจดีมากเลยอะโอ้
เจ้าของบ้านใจดี
เพิ่งมีวันนี้แหละ
อะไร
อ่า
ทุกวัน
โอ้โห
ทุกวันจะ
นี้หากินเอง
วันกินไปเองกินข้าวว่าไปเอง
รู้ว่าพี่มาถ่ายยูทูบ
ใช่ใช่ใช่
เตรียมไว้พร้อม
รู้ว่าออกกล้องวันนี้เลยเตรียมมาเยอะ <laughs> ไม่รู้นะจริงๆคุณผู้ชมผมมาทีหลังนะ น่ารักดีอบอุ่นดีครับ ข้างล่างเย็นมากเลยคุณผู้ชม ข้างล่างแบบว่า คือเสน่ห์ของบ้านไม้มันจะเป็นประมาณนี้ก็คือว่า ข้างล่างมันจะเย็นคือมีใต้ถุนนะลมก็จะพัดผ่านได้อันนี้คือเสน่ห์ของบ้านไม้จริง
แต่ถ้าเป็นต่ำมันก็เย็นนะลมก็เข้าได้
น้ำอ่ะ
ๆใช่ใช่
ไม่ต้องน้ำหน่อย